ที่รัก
อะไร
อย่าไปเลยนะ อยู่กับเขาแล้วก็ลูกก่อนอย่าไปเลย ขอร้องจะให้เขาทำอะไรก็ได้
คุยกันไปเท่าไหร่แล้วไม่เอาไม่คุยแล้วจะรีบไปทำงาน
เราอยู่กันเป็นพ่อแม่ลูกไง เป็นครอบครัวนะ อย่าไปไหนเลย อย่าอย่าเลยนะคะ
แล้ว คุยกันแล้วไงเราตัดสินใจแล้วด้วย
มีอะไรก็ค่อยคุยกัน
ยุ่งอะไรกับเขาเนี่ยฮะเรื่องผัวเมีย
Shopee 11 11 Big Game Show เล่นได้ให้ 11 ล้าน นำทัพโดยแก๊งสามช่า พร้อมเหล่าดารามากมาย และสาวๆไลร่า มาร่วมเล่นเกมกับ Shopee ชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 11 ล้านบาท 11 พฤศจิกายน เวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไป ที่ช่อง Workpoint หมายเลข 23 และแอป Shopee
กาแฟหอมหอมรสเข้มเข้มถึงใจ กาแฟภูเขาไฟต้องอินโดคาเฟ่ กาแฟเข้มๆจากดินแดนภูเขาไฟ ไม่เปรี้ยว รสชาติไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยว ถูกใจ กาแฟภูเขาไฟต้องอินโดคาเฟ่
ถ้าโลกนี้มีต้นไม้เพิ่มออกซิเจน เภสัช Body Whitening Lotion ก็เพิ่มให้ผิวคุณดูกระจ่างใส New Normal วิถีชีวิตใหม่เภสัช Body Whitening Lotion
พบกับเจี๊ยบวัชรปานเอี่ยม และจุ้ยสุบุญเลี้ยง ในคอนเสิร์ตนั่งใกล้ได้แค่นี้ เจี๊ยบกับจุ้ย คุยเล่นร้อง คอนเสิร์ตยุค Social Distancing ที่ถึงจะใกล้ได้แค่นี้ แต่ความสนุกจะส่งไปถึงทุกคนแบบไม่มีอะไรกั้น พร้อมแขกรับเชิญเพิ่มเติมเสียงหัวเราะว่านธนกฤษ 7 พฤศจิกายนนี้ โรงละครเคแบงก์สยามพิฆเนศซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา พิเศษ บัตรชมทางออนไลน์ รายละเอียดเพิ่มเติมที่ Facebook เคแบงก์สยามพิฆเนชา
สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
กินน้อยไม่ครบห้าหมู่ลองดื่มเสริมดูเนสเล่บูส
หนึ่งแก้วสารอาหารห้าหมู่มีสองโปรคู่หู
โปรตีนเวย์โปรไบโอติกทุกวันเนสเล่บูสออปติมัมช่วยให้แข็งแรง
ยาย่าชอบลองทรงใหม่ๆ แต่ผมพันกันจนขาดร่วง ต้องแพนทีนใหม่ผสานสูตรโปรวิตามิน เพื่อผมดูแข็งแรง ให้คุณบอกลาผมขาดร่วง คราวนี้จะทำทรงไหนก็มั่นใจสุดๆ ใหม่จากแพนทีน
ลูกอมฟุตฟิต
อมฟุตฟิตฟุตฟิตฟุตฟิต
อมฟุตฟิตผลไม้ก็มา อมฟุตฟิตความเย็นก็มา อมฟุตฟิตเย็นชื่นใจหอมกลิ่นผลไม้
เย็นสบายปากลูกอมฟุตฟิต
อมฟุตฟิตฟุตฟิต
เวทีทองอาทิตย์นี้
เจมส์กิจเกษมครับดีดีกันที คุณเขตธารเขตครับ
จับปลาได้เยอะเลยนะครับวันนี้
ไม่รู้ค่ายได้ไหม
ได้สิ เดี๋ยวผมช่วย โอ้ เช้านี้ผมพามาดูร้านออนไลน์ส่งตรงจากทะเล
ได้แล้ว
จากคนไม่เคยดื่ม แต่เดี๋ยวนี้ดื่มแบรนด์ทุกเช้า
รักนี้ไม่เคยเปลี่ยน
สบู่เบนเน็ตยอดขายอันดับหนึ่งติดต่อกัน 5 ปีซ้อน นีเวียฮอกไกโดโรส cleansing เช็ด makeup เกลี้ยงผิวใสไม่ต้องกลัวสิวอุดตัน ปุ๋ยตรากระต่ายละลายดีเหมาะกับพืชผักและไม้ผลทุกชนิด